สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ นี่คือ Facebook ส่วนตัวของผม ที่ใช้คำบ้านๆเพื่อสะท้อนเรื่องปัญหาลงไปสู่ชาวบ้านให้อ่านและเข้าใจง่ายๆในทุกประเด็น บทความไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไป พยายามเขียนให้กระชับ คำพูดสวยหรูจะนำมาใช้ต่อกรณีของนักการเมืองที่มีคุณภาพเท่านั้น ภาษาบ้านๆที่ใช้ต่อกรณีนำมาตำหนินักการเมือง ที่ปล่อยเกียร์ว่างทำงานไม่เป็นสับปะรดหรือได้ตำแหน่งรัฐมนตรีมาตามโควต้าของพรรคเท่านั้น โดยไม่ได้ดูถึงความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่งของงานที่สำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศชาติและประชาชน ไม่ใช่ร้านโชห่วยขายของเล่นๆ แบบนี้เรียกว่าเป็นการดูถูกคนในประเทศชาติตนเอง และเป็นการหยามเกียรติต่อประชาชนผู้ทำงานหนักที่เสียภาษีให้กับประเทศชาติ การเขียนเตือนหรือเขียนตำหนินักการเมือง ไม่ใช่ความเกลียดชัง แต่เขียนสะท้อนให้เห็นสภาพของปัญหาของประเทศชาติ ที่รัฐบาลต้องควรรีบแก้ไข หากทำได้หรือมีฝีมือจริง ก็ย่อมสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและพรรคการเมืองของตนเองได้ ประโยชน์ทั้งหมดก็จะตกเป็นของประเทศชาติและประชาชนในชาติเช่นกัน จากกรณีปัญหาของเขมร ที่นายกสั่งศึกษาแนวคิดการสร้างกำแพงกั้นกัมพูชา ป้องกันแรงงานเถื่อนคอลเซ็นเตอร์และของหนีภาษี ปัญหาของเขมรนี้แค่หยิบมือเดียวที่อยู่ภายนอก ต้องใช้เงินภาษีมากมายกันขนาดนี้เลยหรือ ปัญหาจริงๆของเขมรคือแรงงานเถื่อนภายในประเทศที่มีจำนวนหลายล้านคน และมาออกลูกออกหลานเต็มราชอาณาจักรไทย เพราะความมั่นคงอ่อนแอ มีรัฐมนตรีแรงงานเป็นขอนไม้ ไม่มีความสามารถอะไรสักอย่าง มีผู้นำอ่อนแอไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด ที่จะจัดการปัญหาภายในที่ปล่อยเรื้อรังมานาน เพราะเกิดจากหลายรัฐบาลที่ผ่านมาให้ความเกรงใจต่อผู้นำเขมรมากจนเกินไป เพราะเห็นแก่ประโยชน์ในเรื่องไม่เข้าท่า ประเทศที่จะเจริญรุ่งเรืองได้นั้นต้องจัดการเรื่องภายในบ้านตนเองให้สะอาดและให้มีระเบียบเรียบร้อยกันเสียก่อน ไม่ใช่คิดหรือทำงานแบบผักชีโรยหน้า คิดแต่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น เป็นผู้นำที่ดีนั้นจะต้องคิดแบบบูรณาการทุกด้าน และต้องวางรากฐานเอาไว้ให้กับคนไทยรุ่นต่อไปด้วย น้องไม่เก่งจริงๆ ไม่มีความเหมาะสมทุกด้านที่จะมานั่งเป็นผู้นำประเทศ อันนี้พูดจริง แม้จะมีพ่อทำตัวเป็นนายกรัฐมนตรีเงา ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ประเทศชาติดีขึ้น ไม่สมคำขี้คุย เขียนเตือนหลายครั้งแล้วว่า ทักษิณไม่ได้เก่งจริง ถ้าให้คิดเอง แต่ถ้าลอกความคิด และไอเดียคนอื่นมาใช้เป็นผลงานของตัวเอง อันนั้นทักษิณถนัดจริง ต่อให้เขียนเชียร์ให้ตายก็เชียร์ไม่ขึ้น Gen Y มันต้องใช้กับเด็กรุ่นใหม่ที่เก่งทุกด้านจริงๆ เช่นลิซ่าแบล็คพิงค์ไม่ใช่แพทองธารชินวัตร เพราะยิ่งขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศยิ่งมั่วไปหมด ไม่มีนโยบายไหนจับต้องได้สักอย่าง มีแค่ใช้เงินภาษีประชาชนไปแจกเท่านั้น ที่สำคัญที่สุดเกี่ยวข้องกับสภาวะของผู้นำประเทศและผู้นำพรรคการเมือง คะแนนสอบตกหมดในเรื่องความมั่นคงของราชอาณาจักรไทย แม้แต่ขบวนการฟอกบัตรแรงงานเถื่อนต่างด้าวสีชมพูที่มีมากเกิน 4 ล้านใบ เด็ก Gen Y อย่างอุ๊งอิ๊งยังไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย ขบวนการขายชาติจากพฤติกรรมเห็นแก่ตัวของนักการเมือง ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านกำลังก่อให้เกิดวิกฤตรุนแรงต่อความมั่นคงของประเทศชาติ เคยไปตรวจดูบัตรสีชมพูของแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายจากกระทรวงแรงงานหรือยังว่า มีทั้งหมดกี่ล้านใบ บัตรสีชมพูคือบัตรแรงงานเถื่อนเข้าประเทศแบบผิดกฎหมาย แต่นายจ้างขอขึ้นทะเบียนชั่วคราว โดยอ้างขาดแคลนแรงงานอย่างหนักในภาคอุตสาหกรรม แต่ปัจจุบันปล่อยปละละเลยจนทำให้แรงงานเถื่อนเกิดเป็นกลุ่มแก๊งมาเฟียผู้มีอิทธิพล คอยเก็บค่าหัวคิวแรงงานเถื่อนที่แอบหนีเข้าประเทศไทยเพิ่มจำนวนมากขึ้น ส่งเงินให้นายที่เป็นนักการเมืองและข้าราชการระดับสูงที่คอร์รัปชันกันอย่างเปิดเผย และออกบัตรสีชมพูให้อย่างง่ายดาย ปัญหาต่อมาก็คือแรงงานเถื่อนพวกนี้ได้ออกลูกออกหลานเต็มประเทศไทย และร่วมมือกับองค์กรเถื่อนที่แสวงหาผลประโยชน์ไปทั่วโลก ก็คือองค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โดยอ้างความเป็นมนุษยธรรม ให้ลูกหลานแรงงานเถื่อนหลายล้านคนได้เรียนฟรีได้สิทธิรักษาสุขภาพเหมือนคนไทยทุกอย่าง ต่อมาลูกหลานแรงงานเถื่อนพวกนี้ก็จะถูกนำไปย้อมแมว ฟอกบัตรสีชมพูให้เป็นคนสัญชาติไทยทั้งหมด เด็กๆพวกนี้ถูกฝังหัวตั้งแต่เล็กๆ ให้เชื่อว่าราชอาณาจักรไทยคือโจรที่เคยปล้นแผ่นดินบรรพบุรุษของพวกเขามา เมื่อเติบใหญ่และได้สัญชาติไทยมา เป้าหมายของแรงงานเถื่อนพวกนี้ก็คือ แนวคิดแบ่งแยกราชอาณาจักรไทยให้แตกออกเป็นเสี่ยงๆและใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อเข้ามาปกครองแผ่นดินไทยในอนาคต และไฮไลท์ของแนวคิดคนพวกนี้ก็คือการล้มล้างสถาบันให้ได้ในอนาคต ถ้าไม่เชื่อบทความนี้ก็ให้ไปถามพรรคสีส้มกับพรรคเพื่อไทยดูว่ามันมีจริงหรือเปล่า นี่คือเหตุผลว่าทำไม แพทองธารชินวัตรจึงไม่มีความเหมาะสมที่จะมานั่งเป็นผู้นำของราชอาณาจักรไทยเลยสักด้าน เพราะประเทศชาติหรือราชอาณาจักรไทยนั้น ความมั่นคงจากภัยร้ายของต่างชาตินั้น มีความสำคัญมากที่สุดกว่าการบริหารเศรษฐกิจ หวังว่าเมื่อยุบสภาแล้วเลือกตั้งครั้งหน้า คนไทยควรคิดถึงความมั่นคงของประเทศชาติมาก่อน การตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองหรือนักการเมือง ที่เข้ามาบริหารประเทศโดยไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องความมั่นคงของประเทศ บัตรสีชมพูมีไม่ต่ำกว่า 4 ล้านใบ แต่ออกลูกหลานไปเกือบแตะ 10 ล้านคนเรียบร้อยแล้วบนแผ่นดินไทย ถ้าตรวจสอบไม่เจอคุณสมบัติการเป็นผู้นำก็ไม่ผ่าน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออมสตูดิโอ โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ